สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนคุณครูชื่อครูธีรบริวัฒน์ ฮั่งแสง หรือที่นักเรียนเรียกว่าครูเอ็มเป็นครูผู้สอนประจำวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน่วยแรกที่จะเรียนในชั่วโมงนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์ และในชั่วโมงนี้ก็จะแยกออกมาจากการเจริญเติบโตของมนุษย์ก็คือเรื่องแรกที่จะได้เรียนก็คือลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นั่นเองลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์เมื่อเจริญเติบโตขึ้นร่างกายของมนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัยทำให้มีลักษณะรูปร่างน้ำหนักและส่วนสูงแตกต่างกันดังนี้ลักษณะรูปร่างเมื่อเจริญเติบโตขึ้นคนเราจะมีลักษณะรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัยทำให้เกิดความแตกต่างกันเช่นเด็กจะตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่นอกจากเพศและวัยที่ทำให้มีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันแล้วการถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่ไปสู่ลูกก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้คนเรามีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันเมื่อการเจริญเติบโตขึ้นลักษณะรูปร่างจะเปลี่ยนไปตามวัยเช่นวัยทารกก็คือแรกเกิดจนถึงหนึ่งปีวัยก่อนเรียนหรือวัยเด็กเล็กนั่นเองอายุ หนึ่งถึงหก ปีวัยเรียนก็จะมีอายุอยู่ช่วง หกถึงสิบสอง ปีวัยรุ่นก็จะมีอายุอยู่ในช่วง สิบสองถึงยี่สิบ ปีส่วนวัยผู้ใหญ่ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีจนถึง หกสิบ ปีวัยสูงอายุหรือวัยชราอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป น้ำหนัก เมื่อทารกเจริญเติบโตขึ้น ร่างกายจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ในวัยเดียวกัน โดยส่วนใหญ่เพศชายจะมีน้ำหนักมากกว่าเพศหญิง นอกจากนี้การปฏิบัติตนก็จะมีผลต่อน้ำหนักตัว เช่น คนที่รับประทานอาหารที่มีไขมันสูงหรือของหวานเป็นประจำก็จะมีน้ำหนักตัวมากหรืออ้วน คนที่เบื่ออาหารหรือรับประทานอาหารน้อยก็จะมีน้ำหนักตัว น้อยหรือ คนผอมนั่นเอง ซึ่งคนเราสามารถทราบน้ำหนักตนเองได้โดยการชั่งน้ำหนัก รูปภาพการชั่งน้ำหนักที่ถูกต้อง ยืน บนเครื่องตาชั่ง ให้พอดีกับเครื่องตาชั่ง ส่วนสูง ร่างกายของเราจะสูงขึ้นตามวัยและคงที่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ ในวัยเดียวกัน โดยส่วนใหญ่เพศชายจะมีส่วนสูงมากกว่าเพศหญิง ซึ่งนอกจากเพศและวัยแล้วส่วนสูงของพ่อแม่ก็มีผลต่อส่วนสูงของลูก เพราะถ้าหากพ่อแม่ตัวสูง ลูกก็มีโอกาสที่จะสูง และสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้เราสูงขึ้นได้ก็คือ หนึ่ง การออกกำลังกายที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ สอง รับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์เช่นไข่นมปลาตัวเล็กผักต่างๆ เราสามารถทราบส่วนสูงของตนเองได้โดย การวัดส่วนสูงนั่นเอง เราจะทราบส่วนสูงของตนเองได้อย่างไร ก็คือโดยวิธีการวัดส่วนสูง เรายืนหลังชิดแป้น ที่เป็น ตัววัดส่วนสูง ไม่เขย่งเท้า หลังคอตรง แล้วให้เพื่อนดูว่าส่วนสูงของเราสูงเท่าไหร่ จากบทเรียนที่เรา เรียนที่ผ่านมาก็คือลักษณะการ เจริญเติบโตของร่างกาย ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำ ก็คือใบกิจกรรมที่หนึ่ง เล่าเรื่องตัวฉัน ข้อหนึ่งก็คือ ให้นำรูปถ่ายสมัยเป็นเด็กเล็ก และรูปถ่ายปัจจุบันมาติด ในกรอบที่กำหนดให้ รูปถ่ายเมื่อเป็นรูป ตอนสมัยเด็กเล็กหนึ่งรูป กับรูปปัจจุบันอีกหนึ่งรูป ใบงานที่สองเล่าเรื่องตัวฉัน เล่าเรื่อง การเจริญเติบโตของตนเองโดย เทียบกับรูปในอดีต กับปัจจุบัน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างแล้วเขียนบันทึก ลงในสมุด ในชั่วโมงนี้ก็ขอจบการเสนอ แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสวัสดีครับ